สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Bomb Bomb นะฮะ Bomb ซึ่งมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้เนาะแล้วคือมันจะสุ่มคำมาให้แล้วเราก็ต้องเติมคำให้สมบูรณ์แบบนะฮะ ใครโดนแบบใครตอบไม่ได้สองครั้งคือเสียชีวิตนะฮะ
이거요.
S T Star ก็ได้นี่โอ้โห ดูเขาดิ แต่ละอันคืออะไรบ้างวะเนี่ย
선주는 저한테 조커가 되어줘요.
หาง่ายๆนะของผมง่ายๆ
아니 사장님 갑자기 왜 이랬어요?
อะไรวะน่ะ
우전무가 뭐라고 생각했겠냐고요.
지금 누구보다 혼란스럽겠죠. 자기 앞에 누워있던 김선주가 말을 걸었어요.
อะไรวะ
그러니까 왜 그런 무리수를 둔 거냐고요.
우리를 위해서입니다.
รี ยูช
오전무가 왜 나랑 인성 씨를 살려뒀을까요? 우리가 뭘 쥐고 있는지를 몰라서
โห คือของเขาอะ
불안. 박인성 뒤에 누군가 더 있는 것처럼 보여야 합니다.
โอ้โอ
공포는 실체를 알지 못할 때 가장 커지거든요.
เขาไม่ได้อ่ะ
세희 씨,
ยากเวอร์ แวมไพร์ก็มา คอลเลอร์คอลเลอร์
지금 집을 나서려고 해요. 장소 보낼게요.
แอนอะไรเนี่ย
누구를 기다리는 걸까요?
ออน
것 같아요.
แฮกเลยฮะแฮกแฮกแฮกอุ้ย เอาแล้วยังไงอุ้ย เอาแล้ว โอ้โห เฮ้ย
뭐 하시는 거예요?
어머, 사장님.
อย่าเชียร์เชียร์เชียร์นะคะ
아,
น้ำตาน้ำตา
무슨 그런 꼴찌
ขอโทษนะขอโทษเหงื่อเหงื่อเหงื่อหรือน้ำตานี่แหละไม่รู้
상품이야. 중고거래 거예요.
อุ้ยง่ายอ่ะ
예?
ดู
아니, 그 미라한테 작아져서 안 입는 옷이나
โครน่า
장난감, 안 갖고 노는 장난감, 그거 그냥 버리기 아깝잖아요. 쥐가
ฟอริสคืออะไรอ่ะ
맞네요.
อามา
아, 저,
อะไร ชุส
이것 좀.
อะไรอ่ะ ตุ่ม ตุ่ม
오늘은 90년생이에요.
เออ
사랑해서. 사장님 주세요. 죄송해요.
ไอ เดีย
미리 연락할 수가 없었어요. 오늘도 안 오시나 봐요.
늘 만나던 장소에서 봐요.
ไอ้จอก
매너 온도가 무려 45도예요.
ไอไม่รู้อะ นานมากแบบนานมากที่เขาจะเล่นจบอะโห
싸움
จบได้แล้วมั้ง แต่ละคน อะไรเนี่ย แต่ละอย่าง โอ้ มารูมีด้วยเหรอ ไทยไทย
아빠, 나 취업했어.
어?
โอ้ my god
범양자동차에 시트 납품하는 하청업체인데
โอ้ my god
전화가
โหมาฮะ เอาละฮะ โอ้โห ไม่มีใครยอมกันจริงฮะตอนนี้ ไม่มีใครยอมเลย
사장님이 일어났다고요?
체육관에서 보자고 해.
사장님은 뭐고 체육관은 또 어딘데요?
ปีลี
체육관이라고 하면 안 와!
ฮอต
여보세요?
ชิล
여보세요?
โอ้ Oh my gosh นานมาก หรือว่านานจนไม่รู้จะนานยังไงแล้วอะ
역시 신집사님이 범양자동차 하청업체.
어떡할까요?
นานมากเลย
신집사님이면 얘기가 통할 것 같은데.
아니요.
โอ้โห เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า ย้ายไปย้ายมาอยู่ดีก็กลับมาในห้องเดิมเฉยเลยเนี่ย Oh my god คู่นี้คือไม่ยอมกันจริงๆนะฮะ สลับไปสลับใหม่นั่นแหละ คือไม่เคยยอมใครนะคะตอนนี้ โอ้โห แล้วจบตอนไหนเนี่ย จะลงคลิปแล้วด้วยนะตอนนี้
김선주 사장의 실종설이 제기되면서 당 4.0도 실패한 것이 아니냐는 관측이 우세한데요.
เรียบร้อย โอเคครั้งนี้นะ
그저 조용히
ผมโชว์ให้ดูแล้วกันนะ
주니까
เอาเล่นกันยังไง
개 돼지들이 알아서
แกตายแน่ คลิปนี้จะไม่มีการตกแต่งเลยนะคะว่า เพิ่งกลับมาทำนะเมื่อกี้หายไปนาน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  เพิ่งกลับมาทำแต่น่าจะตอนท้ายแหละว่ามันยาวแบบยาวมาก
아직도 잠에서 깨기 싫은
มันยาวอะไรขนาดนี้
이거는
แล้ว
실종설 배후는
เฮ้ย เฮ้ย อย่าลีลา แอะอาแอะโห โก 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 ไป นิโม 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 โห อะไรวะน่า เนเธอร์ มาจากไหนอะ
기자들 해명 없이 경찰서까지 난리가 났습니다.
โอ้โห ซีเรีย
김선주 사장님.
เลส พัน
맞습니다.
เอก เออ เอก
더 하시죠.
เอาแบบคำง่ายๆพอนะ คำง่ายๆพอ เอาแล้ว อุ้ย อุ้ยเจแปนง่ายๆ โอ้โห ไอคอน
부회장이
ตอบไม่ได้เฉย
범역을 지키고 오전문만 내보내는 방법을 잘 찾는
วอ วอไปเลยครับ วอไปเลย
위기에
เฮ้ย อย่างนี้มาได้อยู่นะ
처음 핸드폰에서 정신을 차렸 을 때부터 언젠가 이 런 순간이 올 거란
บลู บลู บลูอะไรอ่ะ บลูอะไรอ่ะ อ้าว วัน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  วันนี้ก็ง่าย ทำไมไม่มีคำภาษาอังกฤษ เรียบร้อย ว้าว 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 โห เมา เมา เมื่อกี้เขียนมั่วๆนั่นแหละยังถูกเลยอะ คิดเคี้ยวเงียบคือแบบ คิดไม่ออกอะ ดูได้จะอะไร under under คำง่ายๆนะคะ เอาคำง่ายๆไป อุ้ย เออ เอาแล้ว เร็ว เรียบร้อย โอ้โห แฮม วี เฮ้ยง่ายนั่นน่ะ ความคิดง่ายมากเลย อัพ ง่ายๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เกือบผิด โอ้โห เกือบไม่ได้แล้วเป็นไงล่ะ เอาความหวังไปที่เรา เมื่อกี้ที่อยู่ดีเขียนภาษาอะไรมาไม่รู้ เราเลยเขียนซัดไป โอ้โอ โอ้โดนหนึ่งแล้วอ่ะ โน เวน อุ้ย ฮา ไม่รู้ได้เขียนอะไรอ่ะ โอ้ เฟนเฟนไปเฟน โอ้ โอ้โห แดดแดด โอ้โห ฉัน โอ้โห น่ากลัว ออน ออน เฮ้ย ลุ้นอะ เราน่าไปแน่เลยคนพวกนี้เขาเขียนเก่งด้วยดิ ตายแล้ว อุ้ย เฮ้ย เอาแล้ว กรีนไปกรีน โอ้โหโหโห โอ้ โอ้ เอาอยู่อยู่ อยู่ โอ้โห อ่าฮะ go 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 โอ้เลยเวลามาแล้วเนี่ย ส่งไม่ทันแน่เลย อืม เอาไปก่อน อันไป เนี่ย เอาแล้ว ตู้เรียบร้อย เย็บ เย็บ เฮ้ยเราจะถึงกันอยู่แล้วเนี่ย ก่อน โอ้โห ไม่ลุ้นเลย อุ้ย and oh no อ๋ออันอนเมื่อกี้คือเขียนอนแล้วรอดเฉย <laughs> please please ถ้าคลิปนี้เราช้าหน่อยก็ขอโทษแล้วกันนะฮะ P X X ตายเรียบร้อย ขอกล่าวไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย